งอำเภออรัญญประเทศ อำเภอคลองหาด นะครับแล้วก็ทะลุไปทาง ชายแดน จันทบุรีตราดทางด้านนู้นนะครับซึ่ง จากจันทบุรีขึ้นไปพี่ไปที่จังหวัดตราดนะครับ บางช่วงบางตอนนะครับก็เป็นพื้นที่ทางทะเล ก็จะมี กองบัญชาการกองทัพเรือโดยโดยหน่วยนาวิกโยธิน แล้วก็ ทหารพรานของหน่วยนาวิกโยธินเขาดูแลพื้นที่อยู่ นะครับก็มาบอกมาเล่ามากล่าวกัน ส่วนในพื้นที่ทางด้านภาคเหนือกองทัพภาคที่สามนะครับก็จะมี กองกำลังผาเมือง กองกำลังนเรศวรดูแลอยู่ นะครับ ส่วนในพื้นที่ภาคใต้นะครับก็จะมี ภาคตะวันตกเขาจะมีกองกำลังสุรศรี นะครับก็ดูแลอยู่นะครับในพื้นที่ภาคใต้นะครับแต่เดิมนั้นก็จะ เป็นจุดสุ่มเสี่ยงอยู่ในพื้นที่สิบสี่จังหวัดชายแดนภาคใต้พี่น้องนะครับ ปัจจุบันนะครับ ปัญหาเรื่อง ราวต่างๆข้อขัดแย้งต่างๆที่เกิดขึ้นในยุคของ คอมมิวนิสต์ ก็ได้มาลายหายไป พี่น้องประชาชนคนไทยที่หลงผิด ได้หันหน้ากลับมาร่วมพัฒนาชาติไทยเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็มีปัญหาอยู่บ้างคือ จังหวัด นราธิวาส จังหวัดปัตตานีจังหวัดยะลา นะครับก็มี ผู้ก่อความไม่สงบ อาศัยอยู่ตามพื้นที่ป่าภูเขาค่อนข้างเยอะทีเดียว นะครับ ซึ่งก็มี เจ้าหน้าที่ของกองบัญชาการกองทัพภาคที่สี่นะครับ ก็กำลังปฏิบัติภารกิจแล้วก็มีหน่วยทหารพรานในพื้นที่เข้าไปประจำการไปดูแลความสงบเรียบร้อย ในพื้นที่อยู่ นะครับ คุณจินดากราบพระโพธิสัตว์เอกชัยสาธุสาธุและขอสวัสดีลุงนนท์ครับสวัสดีครับ คุณธัญนันท์มาแล้วกดหัวใจรัวๆให้ลุงนนท์เลย นะครับ อำเภอเมืองอ๋อแม่แหม่ม อำเภอเมืองใช่ไหม อ๋อไม่ไม่ใช่ว่าอำเภอเมืองแม่แหม่มนะ ชื่อแม่แหม่มนี่คือคือชื่อของคุณแม่ใช่ไหม เออ ก็ก็ขอบคุณก็พอจับใจความได้อ่าไม่ไม่น่าจะมีอำเภอแม่แหม่ม นะครับน่าจะเป็นอำเภอเมืองนะครับอำเภอเมือง หรือว่ามีอำเภอเมืองแม่แหม่ม เออลุงนวลอาจจะสับสนนิดนึง น่าจะเป็นอำเภอเมืองนะครับแล้วขยับมานิดนึงจะอ่าเป็นคุณ สุจิตาก็คือแม่แหม่มเนาะ เออขอบคุณ นะครับหากผู้ขาล่ำผิดก็ขอเถิดโทษเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> อ้าว เผลอแป๊บเดียวลุงนนท์ไม่ได้ดูเมื่อกี้นี่ โอ้ยนั่งยังไงเนี่ยอืมเดี๋ยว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 ซูมให้ดูพี่น้องซูมให้ดู เอาละให้ คือลุงนนท์นะครับอยากให้พี่น้องได้เห็นชัดๆนะครับ ทางด้านขวามือพี่น้อง นะครับด้านขวามือนี่มีเขาเรียกว่าไอ้หนุ่มหน้ามนคนมีหนวด นะครับกำลังโยนกล้วยมาให้ พ่อพายเอกชัย ไอ้หนุ่มหน้ามนคนมีหนวดคนนี้เขาชื่อว่าควานต้าพี่น้อง โอ้โห เห็นไหมมียกมือไหว้ด้วย เออ ไหว้พ่อพายหรือไหว้ไข่พี่น้อง เออ อ๋อเขาหยอกเล่นกับพ่อพายอืม อ่าพี่น้องรีบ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 เข้ามารีบเข้ามาพี่น้อง เออบรรยากาศแบบนี้หายากนะ เออบอกก่อนนะครับไม่ได้หาง่ายๆนะพี่น้องเนี่ย ภาพสวยๆแบบนี้นะครับ มัม จำมัมเสียจริงพ่อพายเอ้ย โอ้โห พี่น้องโอ้ แม้แต่การหม่ำของพ่อพายเอกชัยเนี่ยยังน่ารักขนาดนี้ เออใครยังไม่มานี่มาเลยพี่น้องรีบมาด่วนๆ อ่าแปลว่าเข้าใกล้ได้นะครับไปแล้วพระเอกของเรา นะครับอือหืออือหือ เอาละอ่า เข้าใกล้ได้ ครับในช่วงเช้าๆพ่อพายเนี่ยจะอารมณ์ดีพี่น้อง นะครับ